สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วารุณีได้รับพัสดุหนึ่งกล่อง เราจะมาดูนะคะ ใครส่งอะไรมาให้ เป็นสินค้าที่เราจะรีวิวอันต่อไปนะคะ โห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  เป็น อันนี้คือแหนม แหนมตีนไก่ หนังไก่อะไรไม่รู้ ประมาณนั้น แล้วก็ อันนี้ก็คือ โอ้ย แป๊บนึงนะทุกคน กลิ่นตลบอบอวนเลย คืออะไร อะไรอ่ะ ทำไมเป็นอย่างเงี้ยทุกคน เป็นแหนม โอ้ย ที่สั่งเป็นแหนมส้มตีนงัว เอ้ย อะไรนะ อะไรงัวนะ ที่แหนม สั่งแหนม ที่เป็นกระปุกนะทุกคน แต่ที่ได้ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะทุกคน อะไรนะ สั่งแหนมตีนวัวจำนวน 1 โหล 12 กระปุก วารุณีได้เป็นแบบนี้ค่ะทุกคน ได้มาเป็นแบบนี้ วารุณีได้แบบนี้มา มันไม่เป็นกระปุกอย่างที่เขาโฆษณานะคะ มันก็ไม่ตรงปก คือเขาใส่ถุงมา แต่ว่าตรงปกก็คือเป็นแหนม เป็นแหนม เป็นแหนม แต่ว่าเป็นแหนม ตรงปกคือเป็นแหนม ไม่ตรงปกคือมันเป็นถุงที่เราสั่งคือเป็นกระปุก กระปุกละ 55 บาท แต่ที่เราได้มามันเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน อะไรนะเขาเรียกแหนมหนัง อะไรนะ แหนมหนังงัวหรืออะไรนะ ที่เขาโฆษณาค่ะทุกคน สั่งมาโหลหนึ่ง อยู่ข้างในอ่ะก็น่าจะเป็นแบบ มันก็น่าจะเป็นเหมือนกันทั้งหมดอ่ะทุกคน เนาะ เอาอีกแล้วแหละ วารุณีประจำค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามดูคลิปกับวารุณีจนจบ ไม่ตรงปกค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ